สบายดี สวัสดี FC เบิดสุผู้สุคนเนาะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวขนห้วยยาง มื้อนี้สาวขนห้วยยางกะกำลังสิย่างไปหาเห็ดเนาะ ไปกะมีแต่คนงามๆ <laughs> สาวปิงสาวลาว แล้วกะน้องๆ เพิ่นเนาะ พากันย่างไปกะจักสิไปดอนใดแหละ สาวขนกะบ่เคยไปดอก มื้อนี้ดุเนาะ มื้อนี้เลยไป แบกเสียมบักใหญ่ๆ ไปย่างไปย่าง แต่ตอนนี้ก็ย่างนำทางเนาะ สาวขนเฮาบ่จักทางดอก ไปนำพวกเพิ่นหั้นแหละ พวกเพิ่นพาไป สาวปิงแน่ฮู้จักทางเนาะ แต่สาวขนบ่จัก เพราะว่าสาวขนบ่ได้สู่ไปหาเห็ดเนาะ
ไปฮอดป่าจะนำลงทาง
<laughs> เว้าอีหลีได้ คันถิ่มข่อยอยู่ทางข่อยก็หลงอีหลีแล้ว <laughs> เฮาก็มาแต่เช้าๆ เนาะมื้อนี้ แต่ 5 โมงเช้า 5 โมงปลายๆ ยังบ่ฮอดเคิ่งซ้ำเนาะ หน้าตาก็ยังบ่ได้สวยดอก เฮาก็ได้ แบกเสียมบักใหญ่ๆ ประมาณจักโมงเด้ เฮาจักสิได้มาเนาะอันนี้ค่ะ เห็ดปวกว่าจัง เห็ดหยังนาง <laughs> เห็นกระโตกก็ว่าเห็ดแหละ ตาคนไปหาเห็ดเนาะ จักสิเห็ดอะไรแหละ
หวานเนาะ
เฮาก็ย่างไปโคกไปป่า เพื่อสิฮอดกะขาลาอยู่ดอกเจ้า แต่เช้าปานนี้ คนไปนำกันกะบ่แม่นน้อยๆ เด้อ บักหลายๆ ตอนนี้เนาะ เฮาก็มาฮอดโคกฮอดป่าแล้ว เฮาก็ได้เห็นเห็ดเนาะ เห็นก็เห็นเห็ดบานดอกพู้นแหละ เห็ดละโงกเนาะ แต่บานซ้ำ แต่เสียดาย โอ้ย คันบ่บานคือสิคัก ย่างมาก็บักเมื่อยๆ หากับพบพ้อเห็ด เห็ดละโงก เฮาก็สิเอาตีนมันออก มันสิแหยะเนาะ โอ้ย หาก็เห็นเห็ด มาเด้อขวัญเอ้ย งามอีหลี <laughs> มาหากะหมานเลยมื้อนี้ คันเป็นดอกจูมคือสิคัก นี่ๆๆ เจ็ดดอกพุ้น มา คันเป็นจูมก็ม่วนแล้วอันนี้ แต่บานยังม่วนปานนี้แหละเนาะ เหลียวมาเห็ดผึ้งวึ่งอยู่ <laughs> ขาวอยู่เหลียวมา ว้าย คันเป็นจูมนี่ม่วนกว่านี้อีก ตอนนี้เนาะ เฮาก็เอาแล้ว แล้วเฮาก็สิย่างเลาะไปหาหมู่มันเรื่อยๆ เนาะ จักสิได้บ่ได้แหละ ก็ไปลุ้นนำกันเนาะ ว่าสิได้หลายได้น้อย เฮ็ดหยังอันน่ะ เฮ็ดหยังอันน่ะ เห็ดกะแป้ง หาเห็ดเผิ้ง เห็ดกะเปาะกะแป้งเนาะมื้อนี้ ดอนไฟไหม้มันก็สิมีนะนี่ เออ เอายัง เอาโลดนา ดอกกระจอกกระเจียว คะแนนเห็น <laughs> เอาเบิดคู่อย่างเนาะ มาเลย เออ เตะไม้ เตะไม้ จักสิได้หรือบ่ได้แหละ หาเห็ดก็ได้ คนอื่นไปหายังได้เนาะ ว่าดอกเฮาไปหาสิบ่ได้ บ่ได้น้อยก็ต้องได้หลายแหละเนาะ ดอนป่าหาเห็ด บรรยากาศตอนเช้า มาแถวนี้ไม้ยังหลายอยู่ สาวขนก็หาก็เคยมาเนาะ อากาศดีดีตอนเช้า ตะเว็นยังบ่ได้ขึ้น คันขึ้นจักหน่อยก็เริ่มแดดแล้ว เริ่มเมื่อยแล้วเนาะ มาก็มาบักไกลๆ หนึ่ง บ่แม่นใกล้ๆ ไกลอีหลีไกลอหล่อได้มื้อนี้ มานี่ เฮาก็เลาะโคกเลาะป่ามาบักดนๆ หาก็สิได้พบพ้อเห็ดอีกดอกหนึ่งเนาะ นี่เด้ เห็ดก็ได้ เพื่อสิได้พบได้พ้อก็บ่แม่นง่ายๆ เด้อ แข้งขาจนหล่อยไปเลยเนาะ ก็บ่ได้งามปานใดเห็ดก็ได้ เห็ดสาวขนได้กะส่ำนี้เนาะ กะพอแกงน้อยอยู่ดอก ส่ำนี้ก็ได้ เฮาก็สิเลาะไปหาเรื่อยๆ เนาะ ย่างมานี่ก็เห็นดอกบักใหญ่ๆ สมางามเป็นตาแพงแท้นี่ นี่นะ นี่นะ เป็นตาแพงอีหลี งามพร้อม แข็งคัก ป๊า ดอกบักใหญ่ๆ หนึ่ง งามอีหลี เป็นตาแซ่บคักขนาดดอกนี่ เฮากะมาหาเห็ดแต่โดนๆ หาก็สิได้พ้อเห็ดอีกเนาะ จนเมื่อย ดอกเห็ดกะบักใหญ่ๆ มาหาเห็ดตั้งแต่ว่า 5 โมงเนาะ ตอนนี้ก็จน 7 โมง สิฮอด 8 โมงแล้วก็ได้ เฮาก็สิพากันย่างไปหาอยู่นาสาวปิงอีกเนาะ จักสิได้น้อยได้หลายแหละ เฮาก็ไปหาเบิ่งนำกันเนาะ ดอกเห็ดเฮาก็บักใหญ่ๆ เมื่อยแล้วเนาะ ตอนนี้หันไปบักหลายๆ โคก บักหลายๆ ป่าหนึ่ง จนสิฮอดนาสาวปิงเนาะ เฮาก็สิไปนาสาวปิง เห็ดเฮาก็ได้ส่ำนี้แหละเนาะ หนัก หนัก เสียมก็พอแล้ว เสียมก็หนัก หนัก คันมาเทื่อหน้าแม่นสิบ่ได้ถือเสียมมาแหละ หนักแฮงเนาะ หนักจนเมื่อย ใกล้ๆๆ มดแดง เฮาก็สิย่างไปเรื่อยๆ หาเห็ดเผาะ เห็ดเผิ้งขม เห็ดเผิ้งเค็มพู้นแหละ เฮาก็อยากข้าวแฮงแล้วเนาะ คันว่าสิย่างเมือบ้านก็คือสิย่างบ่ฮอด มันเมื่อยแฮงหั้นนะ ตั้งแต่ว่า 5 โมงเช้าจน 7 โมง 7 โมงปลายๆ เลยเนาะ ขาจนลอยแบบเว้าบ่อยบ่ถูกเลยหั้นนะ ย่างจนสิบ่ออกฮอยเลยตอนนี้ก็ได้ สาวปิงเพิ่นก็ย่างก่อน ว้าย เมื่อยแฮง มาตั้งแต่ตะเว็นยังบ่ได้โปโล ตะเว็นจนขึ้นบักสูงๆ จนแดดออกแฮง เฮาก็ย่างในป่าวิกเนาะ ก็สิย่างไปนาสาวปิง ทางย่างก็ยังบักไกลๆ หนึ่งเนาะ เพราะว่าอยากกินข้าว อยากกินน้ำเลยย่างไปเนาะ ตอนมาพากันมาหกคน หกคนเจ็ดคน ทั้งพวกผู้อยู่ในทางย่างมากันเนาะ ปกติแม่นหกคน เฮาชวนกันมาฮะ แต่สองคนเพิ่นไปนาเพิ่นเอง เฮาก็สิไปนาสาวปิง บรรยากาศแคมสวนอ้อย พี่แคมสวนอ้อยตะเก่านี่นะ <laughs> อันนี้ก็เป็นสวนวิกเนาะ เห็ดนะกว่าเห็ดปวก อยากเห็นเห็ดเด้แต่ก็บ่เห็น เบิ่งสปริงคอยเบิ่งนะเห็ดเจ้า เอาพามันเบิ่งเห็ดสาวปิง เบิ่งนางหน้าคนงามหาเห็ด <laughs> กล้องสาวคนก็มืดมืด ปอทางงามทางหาเห็ดมาน
ก็คนมันสวยทำไงได้
โอ้ย เบิ่งนางหน้าเอ้ยเบิ่งของเจ้าแน่ ปอเห็ดนางหน้าเพียงมันดอกใหญ่แทนที่เป็นตะแกรง เบิ่งเบิ่งเบิ่งเห็ดเจ้าของก็บัดนี้ เห็ดสาวคน มีแต่เห็ดบาน สาวปิงเพิ่นก็เห็นเห็ด อ้างดูค่อยแหน่
เห็ด ผึ่ง งามเลยติดกันไม่ได้ดอกใหญ่ๆสวยงามขนาดเลย
คักอหลี เฮาก็สิซ้อมล้อมเอาของแคบหมูของเพิ่นเนาะ <laughs> ดอกหนึ่ง โอ้ย งามอหลี หลักเอาของเพิ่นเนาะ เสียทีแต่มันเฒ่าเนาะแถวนี้เนาะ ปอ
เข่า
สาวปิงยังแข็งแค่แดกอยู่ได้
เอาตี้ตัวรันแข็ง
ยังดีอยู่
หาคือบี้มันทิ่มจ้ะ
ได้นี่ดอกลายกว่า นะคะ
บอกว่าเอาพยามันเถ่าแล้วพวก
มันดอกใหญ่เนาะก็สิบ่เอา
หักมันแข็งเห็ดอันนี้
แข็งอยู่เนาะหักเฮาสิบ่เอาเฮาสิเอาแต่ดอกนี่มันเป็นตะแพงดีหาเห็ดเนาะ
นะ
ท้องอยากกินข้าวแล้ว เอาเลยเนาะคลิปนี้สาวคนกะสิขอจบเพียงส่ำนี้เด้อถ้าผิดพลาดประการใดสาวคนกะขอโทษขออภัยนำเนาะคันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวคนเฮ็ดคลิปอื่นอีกเนาะ คลิปนี้ก็ต้องกราบคำว่าสบายดีสวัสดี